ไอ้ดูนี้
<laughs> พูดอะไรนะพูดว่าอะไรวะ
<laughs> โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 กันอีกเช่นเคยนะผมโดยวันนี้เราผมมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าเขาเรียกว่าแบบเกี่ยวกับแบบไรเดอร์อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ผมมาอยู่กับAGAINDARK ด้วยนะครับผมส่งเสียงหน่อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีอยู่กับเกมดา
ครับผมมันเป็น ใช่ AGAINDARK นี่แบบว่าเขาค่อนข้างดังนะช่วงนี้นะครับผม
ค่อนข้างดัง
ค่อนข้างดังเลยทีเดียวเชียวนะโอเคมาเรามาเล่นเกมอันนี้กันดีกว่าแล้วคุณตามผมไปได้หรือเปล่า
เกมอะไรเนี่ย
AGAINDARK อะเอาละตอนนี้ผมก็เข้ามาละเข้ามายัง AGAINDARK
กำลังเข้า ตึงตึง
เพลงก่อน
ตึงตึง ตึงตึง
<coughs>
Big Update Rider Time
ใช่ไรเดอร์ มันเป็นไรเดอร์กันนะ
เล่นยังไง
ไม่รู้เลย
เอ้ย
ชินคาเมนไรเดอร์ป่ะเรียกชินคาเมนไรเดอร์
ชินคอมเมนไรเดอร์สนิโกะ skin คือเชี่ยอะไรวะ
โอ้โห เฮนชิน
คอมเมนไรเดอร์
โอ้โหเฮนชินโอ้โห
คอม
อ้าวแล้วคนอยู่ไหนกันหมดวะ
เมนไรเดอร์ชาโดมูน
<coughs> โอ้ชาร์เดอร์มูนเลยเหรอ
อากิโตะ
อันนี้ก็เป็นชินคาเมนไรเดอร์อยู่ตอนนี้เป็นไอเขาเรียกว่าอะไรคอนโงคอนโงป่ะ
อะไร
ชื่อคอนโงป่ะวะ
ไม่รู้
พระเอกอะน่าชื่อคอนโง
<laughs> ไอ้ยนี่ดีว่าเฟี้ยวดีว่า
<coughs>
เคเค
ได้ยินเสียงกูเฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ
โอ้ยอย่างเอา
เฮ้ย ใครมันเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟวะ
เอ้ยมีหุ่นดัมมี่ให้ลองด้วย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย คนตามติดไม่ อยู่ไหนเอ่ย
เฮีย
อยู่ไหน
ชิ นคาเมนไรเดอร์แปลงร่างก่อน <coughs>
อยู่ไหน
ไม่รู้ มันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
อยู่บ่อน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันอยู่ตรงทางถนนคนเดินน่ะแล้วใครมันเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลวะ
เฮ้ยใครเขาเป็นมาไรเดอร์แล้วเนี่ย
ไม่รู้กูเป็นชินคาเมนไรเดอร์
อ๋อนี่ท็อปเซิร์ฟเติมเยอะสุด
คอนโงเป็นคอนโงเป็นคอนโง
17,000
เฮ้ยตรงนี้นัวมากเลยตรงเนี้ยฉันก็แค่อยากรู้อะ
อ๋อเขาทดสอบ damage กันอยู่เขามี dummy ให้ทดสอบ damage ด้วยวะ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนดัดแปลงร่างของฉัน <laughs>
เฮ้ยมีลานประลองด้วยว่า
ไม่เคยดูไง ชินคาเมนไรเดอร์
ไม่เคยเมนไรเดอร์แทบไม่เคยดูเลย
แม่งทันยุคไม่ทันสมัย
โอ้ไม่ทันยุคไม่เคยดู รู้จักแต่ไม่รู้ไม่เคยดูเว้ย
โอ้โห
อยู่ไหนมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อยู่แถวๆนี้แหละ
ใครมาลองหุ่น dummy อยู่วะ
ไม่มีเลยกูลองกับคนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
สวัสดีจ้าเพื่อน
เป็นชินคาเมนไรเดอร์อยู่เนี่ยกูอะ
<laughs>
ก็ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ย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 
อ๋อไม่มี 100%
ถ้าเปิดเพลงนี้ลิขสิทธิ์แดกเลยเนี่ย
ปิดไปแล้ว เอ๊ะทำไมเลือดกูเยอะจังวะ <chuckles>
อ๋อปิดเสียงเพลงได้เฮ้ยไม่ปิดดีกว่า
<coughs>
แบบว่าเอกลักษณ์ดี แต่มาลองหุ่นดัมมี่อะไรตรงนี้วะเนี่ย
โอ้โฮ <coughs> โอ้ยกูลองกับคนเนี่ยตอนเนี้ยจุดมันไม่มี map ให้ดูใช่ไหมเนี่ยอ๋อเราไม่ได้เพิ่มพันธมิตรกันด้วยเนี่ยเพิ่มพันธมิตรมึงไปแล้ว
ไม่มีไม่มี อ๋อเนี่ยนะอะไร
เออ กดยัง
member กดแล้ว อ๋ออยู่ลานประลองเนี่ยนะ มันจะมีลานประลองอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นดิ กูอยู่บนถนนเลย
บนถนนเลย
นักเลงข้างถนนน่ะ
นักเลงข้างถนน
นักเลงข้างถนนกูอะ มันเปลี่ยนตัวไงวะ
โอ้ดัมมี่เต็มเลย
มันเปลี่ยนตัวไงเนี่ย กูอยากเป็นตัวอื่นเนี่ยอยากเป็นตัวอื่นแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเลยยังงงอยู่ นี่แหละเลือกตัวอะไรมาวิไม่รู้เรื่องเลย
ไหนลองดูดิ
อ๋อ
โอ้โฮ
double
double ไง
มีแอนิเมชันแปลงร่างด้วยว่ะ
มาเลย double ไซโคโยกา
อือหืออือหืออย่างเดียวว่า
เยโดไอ้ทำไมมือมึงเป็นอย่างนั้น โอ้ยโอ้โฮทำดีนะน่ะ
<laughs>
เย้มีเพลงด้วยตีดีดีดี <chuckles> ไอ้เหี้ยโคตรเอา
อะไรวะเนี่ยลูน่าทิกเกอร์ทำอะไรได้วะเฮ้ยเฮ้ยเยโด
เฮ้ยตื่น เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเพลงด้วยดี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 
เฮ้ย hard metal พลังเหล็ก hard metal
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปตรงนู้นไปตรงนู้นนี่ด้านข้างนี่คนเต็มเลยนี่
hard attack
อ้าวคนหายไปไหนแล้วไปทางนี้
เอ้ยเยโดโคตรเท่ ดีเคดว่ะ
อุ๊ยอยากได้ดีเคทว่ะ
ดีเคดกับอะไรอะ
อยากได้ดีเคทกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะตัวใหม่อะจากไอ้นั่นอะไอ้
อ๋อเหรอ
Zero One อะ
คือท่าอะไรวะนะโจ๊กเกอร์ extreme ท่าอะไรวะ
<chuckles> อ้าว stun เฉยเลยกูอะเฮ้ยโคตรเท่กูอะกระโดดไอ้สัสลุมเลยลุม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 
เอาเรียบร้อย
เอาเป็นขี้ไปแล้ว <chuckles> อะไรดีเคทอะไร
ว้า
ความวุ่นวายของเหล่าไรเดอร์ <coughs> นี่
ไหนไปไหนมึงอะมึงไปไหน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 
อุ๊ย
ว้าย
อุตส่าห์เปิดไอ้นี่เลยนะ หมด
พี่โทเมทารุบิ
เฮ้ยมี กูชอบ intro มึงว่ะ ตีดีดีดี <chuckles>
โอ้ย โอ้ย โอ้ยสตันเฉย
เอาไปกดตัว R
ลูนาโทริก้า
เฮ้ยกูจะตายแล้วไปนะ ช่วยกูด้วย กูดันออกจากร่างเฮนชินนะดิเมื่อกี้เอาอะไรวะเนี่ย <chuckles>
อย่างนัว เออ แล้วเสียงเพลงแม่งอย่างไทยเหือ
ของกูมีตีดีดีดี
เอาบัก <chuckles> ไปไหนมึงไปไหน
ไอ้เหี้ยทำไมมึงโหดจังวะไอ้เชี่ยกูตายเลย ไอ้สัส
ไปไหน
เอ้าพอตายแล้วอ๋อมันรีตัวได้เลยอยากได้
เดี๋ยวมึงเจอเกอร์ดัมมี่ไอ้เหี้ย
ไอ้คาบุโตะอยู่ไหนวะ
เอ้ยไปไหนแล้วมันล่องหนหายไปแล้ว
มันรีตัวเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันแค่ท่ามันเฉย
เฮ้ยวิสาด วิสาดวิสาดเฮ้ยมีหลายตัวนี่หว่า
ๆอยากเบียวมานานแล้ว
แย่แล้วตัวกูไม่ใช่สี่เหลี่ยมแม่งดันเป็นอย่างนี้ไปซะเลยโอ้โห
อ่ามันมีคอมเมนเดอร์อะไรบ้างวะ
เย
คอมเมน็เดอร์อะไรบ้างวะ
น เย้ โคตรเท่
<chuckles>
เย้ดูคีสบีทงเย้
จังเลย เป็นคาบุโตะอ่ะงั้นเป็นคาบุโตะด้วยแต่
คุณ
มาอยู่ไหน
ย่าพูดไว้ว่าการที่พวกท่านไม่กดไลค์เท่ากับเป็นคนบาป
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งอยู่ไหนอะมึงที่เดิมเลยกูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมเมื่อกี้อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะที่โดนที่พี่มาเกิดเนี่ยป่ะน่ะไอ้เป็นคาบุโตะยังไงเนี่ยไม่ใช่บึงเนี่ยอันเนี้ย
ก็อยู่ที่เดิมเนี่ย วิ่งตัวดำๆอยู่เนี่ย
โอ้โหเป็น double อีกแก
ไม่ใช่
<coughs> ไม่ใช่เนี่ยด้านข้างกู
วิ่งอยู่
เป็นไง
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยคาบุโตะเข้ามาแล้วว่ะ
คอกอัพ <laughs> คอกอัพ คอกอัพโคตรเร็วเลยเฮีย
<chuckles> เขาเอาว่ะ
คอกอัพโคตรเร็ว
เฮ้ย มา
คอกอัพเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ใครแม่ง
อะไรตัวต้นแบบเหรออันนั้นตัวต้นแบบเหรอนี่ตัวทดลอง
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเท่จัด
<chuckles> คาบุโตะ
โอ้ยคอกโอเวอร์
โอ้โห
เฮ้ยเราเป็นพันธมิตรกันไอ้บ้า
อู้ของอัพอ่ะ มาแล้วของอัพมาแล้ว เราก็ไปทำร้ายเขาเขาอยู่ส่วนสงบของเขา <chuckles>
ก็ไม่รู้ไอ้เหล่าไรเดอร์ต้องฆ่ากัน มีคนบอกมาอย่างนั้น
<chuckles> อุ้ยเร็วเร็วของอัพเร็วเร็ว
เร็วจริง
เลอะเลย เฮ้ยเอาเอาเอา
<coughs>
โอ้โอ้ โอ้
เลือดแทบไม่ลด
โอ้
มึงอยู่ไหนเฮ้ยใครแม่งเป็นดีโอปะเนี่ย เอาตัวใหญ่มาเลย
ดีไรเดอร์คิก ไปไหนไปไหนไปไหน
แล้ว
เรียบร้อยเอาดิเอาดิเอาหมดอ่ะโอ้
ดีเคตเหรอ ดีเคตเหรอจ้าดีเคตเหรอจ้า
ย
ดีเคตเหรอจ้าดีเคตเหรอจ้า
อะไรอะไรคุกะแล้วไงคุกะแล้วไงฮะคุกะแล้วไงฮะโอ้
ดีเคตเหรอจ้าก้าวบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งเว้ยล็อกอัพ
เรียบร้อย พี่เคปะ มึงไปไหนมึงไม่ต้องนั่งมึงไม่ต้องนั่งมึงไปไหนไปไหน
เฮียตัวนี้โคตรโกงเลยเฮีย ไอ้เหี้ยตัวนี้โคตรโกง
ไอ้ตัวต้นแบบเหรอฮะ ตัวต้นแบบแบบพี่เป็นตัวต้นแบบเหรอฮะพี่เป็นตัวต้นแบบเหรอ
ใช่ดิ
คอมโอเวอร์ กูไปด้วยกูไปด้วยข้าน่ะคือพวกเจ้าล่มสลาย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมั้ง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเราติดไฟเราติดไฟ
โอ้โห เหี้ยเอ้ย
อันนี้มันตัวอะไรอะตัวสีม่วงๆอะอยู่ตรงเนี้ยคือตัวอะไร
เออ เหี้ยแม่งอะอะไรนะ
เฮ้ยไม่เป็นดีกว่าไม่เป็นแล้วคาบุโตะเป็นตัวอื่นดีกว่าเล่นแม่งละ
เออเดี๋ยวเป็นคาบุโตะคิวไป 12 <laughs> ตั้งแต่เป็นคาบุโตะไอ้เหี้ย
เป็นตัวอื่นดีกว่า เฮ้ยนี่มันมาเรื่องที่กูเบียวแต่เด็ก
อะไรเรื่องอะไรวะ
พี่มาดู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 พี่มาพี่มา ที่เดิมที่นี่นี่ตรงหญ้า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  อยู่บนอยู่บนนี่นี่โดดอยู่โดดอยู่ตัวดำๆโดดอยู่
ตรงหญ้าไหนวะ อ๋อดิเคดอ่ะ
นี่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 อยู่นี่ที่อยู่ข้างหลังหันหลังหันหลังหันหลัง
มันอยู่ไหนอ๋อ
นี่นี่นี่คือมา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  ไรเดอร์ที่ชอบที่สุดในช่วงเด็กๆเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนึงนะกูขอเตะเฮียนี่ก่อน
เร็ว
กูขอเตะก่อน
นี่ไรเดอร์ที่ชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆนี่ไรเดอร์พวกเราเลยเนี่ยดูดูดู
ไหนดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวบาย คอมผิดเฮ้ยชินเฮ้ย
เย่เย่
โอ้โหจง ดูเจดูแดนะ
เอ้ยเอ้ย extreme เอ้ยชาร์จ
เฮ้ย
extreme
ไอ้เชี่ยบ้างเอาบ้างไอ้เหี้ยเกิดใหม่เกิดใหม่
เอ้ยเฟดชาร์จเย็ด
มันจะเขียนว่าอะไรวะเป็นภาษาไทยเนี่ย ฟาอีท เอาละกูมาเป็นเรเดอร์ไฟกับเขาบ้าง อะไรจะเอากูเหรอไอ้น้อง
สเตนบาย คอมพีส
แต่เด็ดบอย มันไม่เห็นตอนกูสโอ้โห เย
เฮ้ย Zero One Zero One
้ แก เองก็เป็นอาร์เฟนนอปเหมือนกันสินะ
อืม
โอ้โหเอ็กซิงไทม์ จังหวะที่มันอันนี้อยู่แหละ <coughs> โอ๊ยโอ๊ย
Zero One
ไอ้เชี่ยซีโร่วัน นี่ไง เอ็กซิมใช่
เอ้ยเอ็กซิชาร์จยังเอาท่าโคตรแรง
เอาขึ้นรถหนีไอ้เฮ้ย อะไร วะ
Zero One กูไม่ขับมอเตอร์ไซค์เหรอวะขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอวะใช่ปะ
ไม่รู้ เมื่อวันกู
ไอ้
ไม่ขับรถยนต์
กูกล่าวว่าเขาเป็นนัวด้วยว่ะไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
เรื่องเหมือนกันครูกาเฮียอะไรเฮ้ย <laughs> สตันดิ
ว้า
อันดับ
ไอ้เหี้ยตัวไม่โคตรกากเลยเหี้ยมาเชื่อไฟ
อะไรเหรอ แม่ง ครับ คาเมนไรเดอร์ยุคแรกของ2000แล้วไงเหรอ
ไอ้เหี้ยมาเล่นไฟไม่โคตรกากเลย
เหรอกากจริงเหรอวะ
เออมันเหี้ยมันโจไม่งอย่างโง่เลย
แต่กูไอ้เมื่อกี้โหดจริงคาบุโตะอะ ว่าคาบุโตะดี
ไปไหนไปไหน
อะไรเหรอไอ้น้อง
เออเออไปไหนไปไหนโอ้ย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 
ไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ยไฟมันกาก
ไอ้เหี้ยตัวแม่งกดตัวทีไม่ได้เหี้ย ใช่
เดินเวลาแล้วยุคสมัยใหม่
<coughs>
ของเราไรเดอร์
เฮ้ย จานเฮนชิน จานเฮนชิน
ในเวลายุคสมัยใหม่ของเราไรเดอร์
เฮ้ย อ๋อมันถ้าเปิดเพลงมันจะ
วีสา
ถ้าเปิดเพลงมันจะมีเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเปิดถ้างั้นต้องเปิด
มันจะมีเสียงเพลงหมดเลย เยี่ยโคตรดังอ่ะอืม
โอ้
โอ้โห
โหดังเกินเสียงอะโอ้โห เฮ้ยเอาด้วยเฮ้ยเอาด้ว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 ยไอ้ตัวนี้ไม่หาตัวนี้ไม่หาเปลี่ยนก่อน
เยี่ยโคตรดังอ่ะจะดีเฟน
<laughs> เอาด้วยเอาด้วยไอ้อยู่ข้างล่างใช่ไหม <laughs> มาเดินพอมด
ล่างสุดเลย
ใช่ใช่
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นอ่ะเอ้ยโอ้ย
โอ้กูเกิด ไกลเลยทีนี้กู
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้ตัวใหม่แล้วกูได้ตัวใหม่แล้ว
เดินไปนะไปนึงนะ <laughs>
เยี่ยวเยี่ยวหูโคตรแตกอะหูจะแตกเลยเยี่ยวโคตรดังอะ
ยี่ตอนแปลงร่างโคตรเหี้ยเลย
ดูตัวนี้ดูตัวนี้จะคุ้นหูกันดีนี่ใครที่เป็น
<coughs>
ไอ้อะไรนะของดับเบิล
อ๋อ โจ๊กเกอร์ เอ้ยอ๋อสเกล เฮีย คาเมเลเดอร์สเกล เจ็ดโดเชียโคตรเท่
เอ็เค เยโด
โอ้เท่จัดไอ้ดูนี้
พูดอะไรนะมันพูดว่าอะไรวะ มันพูดว่าเฮียเลยวะฟังไม่รู้เรื่อง
ซาดูเฮนชินอะไรกันครับมันเป็นเพลงมันเว้ยตอนมันจะเปิดตัวมันจะแปลงร่างเป็นอย่างงี้เว้ย
เย่เย่
เหล่าไรเดอร์ไอ้เหี้ย เหล่าไรเดอร์ลองไปดูที่มันมี
แมกนัมไลท์คืออะไรวะ
<laughs>
โอ้โห
เสียงดังจริง เฮ้ยไอ้เชี่ยแต่มันโกงนี่หว่ามันผนึกได้เลยเนี่ย
เออคนหนึ่งได้เลยตัวไม่อย่างโกง
เฮ้ยข้างบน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 
มาแล้วสเกลสเกลมาแล้ว
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อ้าวมา
ท่านั่งเดียวกันหมดเลยเนาะ เอาไปไหนแล้วอะคนอะ
มันไปไหนแล้ววะอ๋อนู่นนู่นมันไปสู้อยู่นู่นแล้ว
เอ้าเฮ้ยไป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  ไปดิไปดิไปดิ
ไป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 
ไปดิ
เหล่าไรเดอร์
พวกเหล่าไรเดอร์สู้กัน ลูกกี้ไปแปลงเป็น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แหละ เฮ้ยมันมีคนตัวมันเหมือนมึงด้วยไอ้เหี้ย
เอาสเกลวัตฟักโอ้
<laughs> ช่วยเวยไซโคเหี้ย
<laughs>
<laughs> โคตรดังเลย
เสียงไม่อย่างดังอ่ะ
โอ้
<laughs>
เสียงอย่างดัง แม่งเสียดทานแก้วหูชิบหาย
เสียงโคตรดังอ่ะ เอ้ยกูยืนนิ่ง
<laughs> ใส่กู โคตรใหญ่เลยเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ย
เอฟเฟกต์ใหญ่นะแต่มันดูไร้ประโยชน์จังวะยี่
ตัว R นี่อะไรวะกลับร่างเดิมป่ะวะ
เออ
ไหนลองดูดิ อ๋อโอเค <laughs> มันต้องมีเสียงทำเหี้ยอะไร อันนี้มึงใช่ไหม
ใช่
<laughs> มาแล้วมันโดนผูกแล้ว
เฮ้ยเอาตัวอื่นดีกว่าตัวดีไม่เท่าไหร่ดีเอาตัวอื่นก่อน
<laughs> มันโดนผูก แล้วไอ้เหี้ย
เอ่
<laughs> เหวอเหวอเลยเหี้ยที่ดังเกินเนี่ยเดี๋ยวมัน
อ อ๋อ อ่า
เพลงต้องขึ้นมาแล้วนะเว้ยเพลงเนี้ยติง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  <laughs> ไปดู
เอาตัวอะไรดีวะพวกนี้นะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไอ้นี่อยู่กำลังเลือกตัวละครอยู่ว่าดึงตัวอะไรดีวะ
<coughs> อ๋อ ไอ้กูกำลังแบบรอเลยแล้วก็ค่อย อัดอีกเกมหนึ่งเป็นอุลตร้าแมน <laughs> เอางั้นดีกว่านะ
ก็อ่านกันขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
ตื่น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 
ขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
โอ้ยแค่
เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ
มันมีเพลงป่ะวะเฮียลองดูดิ
มันมีหมดเลยมันมีเพลงอะไรไม่มีหมดเลย
เฮียตัวนี้ไม่มีเพลงโหเป็นเพลงเป็นไรแต่ก็เดี๋ยวกูใส่เพลงประกอบเอง <laughs> นี่มาแล้ว
เยเค
กลับร่างเดิมก่อน
โอ้ถ้าแปลงร่างไม่โคตรนาน
<coughs> โอ้โหตายก่อนมั้งไอ้เหี้ย ตายก่อนมั้ง
เป็นถ้าแปลงร่างโคตรนานนะ
นี่ดูนี่
ไอ้แบ็กซันนี่
นี่เป็นไง <laughs> นี่เป็นไง ดูท่ากูซะก่อนนี่ เป๊ะเห็นไหม เป๊ะ <laughs> เหมือนในหนัง
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไมเคิลแบ็กดิ
ไรเดอร์แบ็กซันอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเฮ้ยมีแบ็กซันป่ะวะ
มีมั้งเห็นอยู่
มันจะต้องเป็นดำ แต่เป็นแต่อ้าวนั่น
เฮ้ย
มาอยู่ด้วยกันเนี่ยรีตัวเหมือนกันเหรอ
เออใช่มันมีตัวที่เด็ดเด็ดกว่า
<coughs> ไปดูดิ เฮ้ย ริวคิ เย้ริวคิ
อะไรลูน่าโทริก้าอะไร
ย่า นี่ดู
โอ้
ไปไอ้น้องโอ้ยอลังการจัดอะ กูนี่อันนี้โคตรเท่เจ็ดโด
เยเคแบ็กซัน
แบ็กซันภาคใหม่ด้วย
อุ้ย ดีมอนเฟรมอะไรวะเนี่ยซาวเอ็กแท็กคืออะไรวะ
แต่ ตัวจีอุ้ย โอ้โหจะร้องทำเหี้ยอะไรตัวกูอะตัวกูจะร้องทำไม
เฮ้ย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  <laughs>
<laughs> เหี้ยแค่เตะเองไงสัตว์โอ้โห เฮ้ย skill F โคตรโหด
ไอ้
โอ้ย skill F โคตรโหดเลยคุณผู้ชม
เฮ้ยอยู่ในแมนเดอร์นี้อยากลองแปลงร่างมากเลยเห็นเขาบอกมันดังดีอยากลอง
อะไรเดอร์อะไรวะ
เห็นเขาชอบแปลงกันว่าหนึ่งอยู่ไหนวะ
ยูดีเขียนเหมือนกันทำไม
ตัวปลอมว่า
ยูดีเขียนเหมือนกันทำไม เฮ้ยดูดีเคทคู่นี่เอ้ยมาถ่
ไปแล้ว final
ายรูปคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปคู่ดีเคท
final attack final attack final attack ก่อนไป final attack
อันนี้อยู่นี่
ดีเคเปล่าดีเค
double ดีเคท double ดีเคท <laughs> เหล่าไรเดอร์
ไอ้ invisible key คืออะไรวะ
<coughs>
โอ๊ยกูลงมาเจอเหี้ยเนี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูกำลังกระโดดพุทไปแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อ final attack มันคือท่าไอ้นั่นไรเดอร์คิกมันเหรอ
ไรเดอร์คิกเลยดิไปนะออต <laughs> เฮ้ย
ว้า
มันเหมือนจะดีนะแต่มันก็กากชิบหายเลยดีเคทอะ ว่าไอ้นั่นน่ะคาบุโตะดีสุดเท่าที่ดูอะ
เอ้ย
<coughs>
หายแล้ว
เฮ้ยล่องหนได้ด้วยวะ <laughs>
ว้ามักติดแบบ
ล่องหน โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ลองเข้าไปเล่นได้นะครับผมใครอยากจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนก็ลองดูเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับผมเหล่าไรเดอร์เต็มไปหมดนะโอเคก็เกิดแบบไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
เออ
Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันครับผมเจอกันครับ
ไปติดตาม AGAINDARK ด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับผมให้กดตามมันเยอะๆนะ
ไปละโย
บ๊ายบายแปลงร่างนานจังวะเฮ้ย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's